ลิเวอร์พูลม้ามืดเพิ่มระดับความสนใจอีซัค ชลอตอยากรั้งวาตารุเอนโด อาร์เตต้าฉุนโดนถามจี้เรื่องเกมรุก สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กับผมโคตรแอ็คครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ข่าวสารทีมลิเวอร์พูลนะครับนำมาฝากกันนะครับ เรื่องราวของอีซัคเนี่ยมันมีความคืบหน้าจากสายข่าวของนิวคาสเซิลเองออกมาบอกว่าเหมือนเขาได้ยินมาว่าลิเวอร์พูลเริ่มเพิ่มระดับความสนใจ แล้วก็อีกหลายๆมุมเลยครับ หลายๆข่าวที่น่าสนใจด้วยรวบรวมมาฝากเพื่อนๆวันนี้ครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์และไปลุยกันครับ ก่อนอื่นนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smartmatt สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smartmatt ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smartmatt โทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยครับ มาเริ่มต้นกันครับข่าววันนี้ เอาขอไปที่มิเกลอาร์เตต้านิดนึงแล้วกันนะครับ คู่แข่งในการลุ้นแชมป์ของเราอย่างอาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้ตามลิเวอร์พูลเรา สิบสาม แต้ม ล่าสุดหลังจบเกมที่เสมอนะครับกับทาง Nottingham Forest นะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ เจ้าตัวสัมภาษณ์หลังเกมแล้วก็มันมีแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอลหลายๆทีมนะครับเนี่ยแม้กระทั่งนี่นะ ผมให้เพื่อนๆดูว่าเป็น This is Anfield ด้วยซ้ำที่แบบเอาข่าวนี้มารายงานดูอากับกริยาของอาร์เตต้าน่าจะเครียดมาก แล้วการตอบคำถามพิธีกรในบางช่วงอ่ะเหมือนแบบเหมือนไม่อยากตอบ แล้วก็อารมณ์แบบก็เครียดอะนะฮะเออคืองี้เอาประเด็นแรกก่อนก็ถามถึงเกมเมื่อเกมที่เสมอเนี่ยรู้สึกยังไงอาร์เตต้าก็บอกว่าการพูดคุยสัญญากับอ่าผมอ่านผิดท่อน <laughs> บอกว่าหลักๆเนี่ยเขาก็พูดว่าเขาผิดหวังที่ไม่ได้สามแต้มนะเกมเจอฟอเรสต์ทั้งๆที่ครองบอลบุกได้เยอะกว่าครองบอลได้มากกว่า แล้วก็นักเตะทุกคนก็ยังมุ่งมั่นทุ่มเทกันเต็มที่พยายามบุกแหละแต่สุดท้ายบอลมันไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายเท่าที่ควรนะฮะเจาะไม่เข้านะครับแล้วก็ทั้งเกมยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวซึ่งถือว่าน้อยเกินไปนะครับตอนนี้เขาก็จะโฟกัสแล้วครับเปลี่ยนโฟกัสนะไปที่เกมฟุตบอลยุโรปแล้วสุดสัปดาห์นี้ เอฟ เอ คัพเขาเหมือนลิเวอร์พูลเลยครับอาร์เซนอลไม่มีเตะตกรอบไปแล้วเหมือนกันทำให้ก็รอโฟกัสเจอกับ พี เอส วี ไปเลยนะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนักข่าวก็ถามต่อครับว่าเฮ้ยไออาร์เตต้าคือที่คุณพูดมาเมื่อสักครู่นี้ <coughs> คุณพูดถึงเรื่องการแบบว่าครองบอลได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของแท็กติกไหมที่แบบมันเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูหรือทำให้มันเกมรุกมีประสิทธิผลในท้ายสุดทำไม่ได้มันต้องแก้ยังไงอาร์เตต้าเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยนักข่าวคนนี้แม่งถามซ้ำอาร์เตต้าก็เลยบอกว่าแบบเหมือนเหมือนจี้เรื่องเดิมอะนะฮะเหมือนนักข่าวอะหรือว่าพิธีกรเนี่ยพยายามจะให้แบบพูดให้ละเอียดหน่อยว่าแล้วมันเป็นยังไงไอ้ที่แบบอธิบายเรื่องแท็กติกได้ไหมทำไมมันถึงเจาะเขาไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยอาร์เตต้าบอกว่า ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้ว อ่าเรามาฟัง กันครับ
As you say, to I don't wanna discuss that again. Um, we know that.
เนี่ย
So how
อ่าอีกฟังอีกทีนึงนะฮะเนี่ยนักข่าวก็ถามต่อ
is it personnel? Is it tactics? What what do you think is the issue converting that possession, as you say, into?
No, I don't wanna discuss that again. Um, we know that.
อ่า ผมไม่อยากที่จะพูดเรื่องนี้อีกแล้ว นะเรารู้กันดี ก็เหมือนกับอาร์เตต้าแบบ ไม่อยากพูดซ้ำอ่ะเออแล้วจริงๆเหมือนแบบทุกฝ่ายก็รู้อยู่แล้วว่าอาร์เซนอลมีปัญหาคือตัวรุกเจ็บเยอะแล้วก็ไม่มีกองหน้าอาชีพตอนนี้กองหน้าเจ็บหมดนะครับนั่นคือปัญหา เออเขาก็แบบเครียดตรงนี้นะฮะนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนักข่าวก็พยายามถามนะแต่ว่าเอางี้ สองเกมหลังสุดยิงไม่ได้มาสองเกมติดต่อกันแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมทีมแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ต้องเริ่มเกมเริ่มแก้ไขตั้งแต่เกมเจอ พี เอส วี เป็นต้นไป แล้วก็บอกว่าเขานักข่าวถามอีกลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลไปแล้วเนี่ย ยังไงนะแบบว่าทำให้แบบนำห่างไปสิบสามแต้มแล้วคุณคิดว่าโอกาสลุ้นเป็นยังไงเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเราคือเราควบคุมลิเวอร์พูลไม่ได้แต่เราควบคุมตัวเองได้ดังนั้นเราต้องโฟกัสแค่ตัวเราเองแบบแบบ เนี่ยตอนนี้มันคือเราไม่อยากไปพูดถึงลิเวอร์พูล ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งแน่นอนผมว่าอาร์เตต้าแกก็เครียดแหละครับมาโดนถามจี้แบบนี้นะในช่วงนี้แต่ว่าแน่นอนแฟนบอลโลกออนไลน์ล้อใน ล้อประเด็นเรื่อง over my dead body กันเต็มเลยนะครับเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยเขาพูดว่าเขายังไม่ยอมแพ้ ถ้า ถ้าเกิดว่าใครมาคิดว่าอาร์เซนอลของเขาจะต้องยอมแพ้แล้วตอนที่โดนนำสิบเอ็ดแต้มนะ นะ over my body dead body ก็คือมามาข้ามศพฉันไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า พอไม่ชนะขึ้นมาในเกมกับฟอเรสต์เนี่ยก็มีแฟนบอล ทั้งของลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็อีกหลายๆทีมด้วยก็ยังคงแบบรู้สึกว่า <laughs> อาร์เตต้านะไปพูดเองนะไอ้ก่อนเกมไปพูดคำว่าข้ามศพไปก่อนเนี่ยมันเป็นประเด็นที่แฟนบอลจำวลีนี้ได้นะฮะอ่ะโอเคทีนี้มากันที่เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อีซักกันบ้างไอ้ยังยังผมเรียงผิดนะยังไม่ใช่อีซักเอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องของเดวิดออนสตีนนะครับ คิว แอนด์ เอ ใน Athletic ยู เค นะครับใน Athletic ยู เค ก็เป็น ถามตอบแฟนบอลหลายๆทีมเข้ามาถามนะประเด็นของทีมตัวเองเชลซีแฟนเชลซีเข้ามาถามแฟนลิเวอร์พูลแฟนอาร์เซนอลแฟนอะไรเข้ามาถามกันในส่วนของประเด็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็เขาถามเลยว่า ออนสตีนอัปเดตหน่อยซาร่าฟานไดเทนเนี่ยยังไงจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อนะครับออนสตีนก็มาตอบเนี่ยยาวประมาณนี้นะครับ แปลสรุปก็คือที่ออนสตีนบอกนะครับก็บอกว่าการคุยสัญญากับสามคนเนี่ยยังดำเนินต่อไปที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการมันมีเชิงบวกข้างหลังมีความเชื่อว่ามันเป็นเชิงบวกก็คือซาร่ากับฟานไดเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะตกลงได้ ตอนนี้ยังไม่มีการตกลงใดๆนะแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีการตกลงแต่ทั้งสองคนอยากอยู่ต่อและพวกเขาก็ใส่สุดเต็มตัว ทำผลงานได้ดีด้วยในสนามบวกกับลิเวอร์พูลก็อยากจะเก็บทั้งคู่เอาไว้ ส่วนเทรนต์ นะ ลิเวอร์พูลก็อยากต่อสัญญา แต่เราทุกคนรู้ดีว่าสถานการณ์ของเทรนต์ต่างออกไป เขาอายุน้อยกว่า สองคนนั้น และมีมาดริดเป็นตัวละครสำคัญที่มาเคาะประตูหน้าบ้าน มีหลายคนหลายฝ่ายเชื่อว่าบางทีซาร่ากับฟานไดค์จะต่อสัญญานะครับ สุดท้ายบางทีฟานไดค์กับซาร่าก็จะต่อสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่เทรนต์เนี่ยน่าจะไป แต่ถึงตอนนี้คงยังไม่มีอะไรเป็นแบบว่า ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แบบนั้นแน่นอนอะไรแบบนี้เนี่ยเเขาบอกนะ ซึ่ง เดวิดออนซีนบอกว่า ต้องรอติดตามกันก่อน รอติดตามกัน ตอนนี้อัปเดตมันมีแค่นี้ฮะ อ่า เห็นไหมนี่ เนี่ยแล้วเขาใช้คำนี้ nothing appear to be set in the stone yet เอ่อ set to, set in the stone เนี่ยมันเป็นสำนวนสำนวนวลีฝรั่งที่มันแปลว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่แบบแน่นอนแล้วชัวร์ๆแล้วเปลี่ยนแปลงยากแล้วไม่ใช่มันยังแบบ เราต้องรอดูกันต่อแต่ที่แน่ๆนะตอนนี้อ่ะในมุมของเดวิดออนซินก็บอกว่าต้องชื่นชมพวกเขาทั้งสามคนเลย เพราะว่าขณะที่เรื่องของสัญญาตัวเองเหลืออีก สามสี่ เดือนยังต่อไม่ได้เนี่ยแต่ยังคงโฟกัสในสนามทำผลงานกันได้ดีทั้งสามคนเนี่ยทั้งสามคนมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก โฟกัสกับลิเวอร์พูลเต็มที่และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ต้อง เน้นโฟกัสไปที่การ ลุ้นแชมป์ในหลายๆรายการก่อน ส่วนเรื่องอนาคตเนี่ยก็คงต้องมา มารอดูกันการพูดคุยหลังจากนี้ นะครับมันมันมีเรื่องการลุ้นแชมป์ด้วยนะในในช่วงระหว่างนี้นะครับ อืม อ่ะทีนี้ เรื่องวาตารุเอนโดบ้างครับ มาดูวาตารุเอนโดหน่อยฮะ ผมแถมเรื่องนี้ให้เมื่อวานนี้ลูอิสสตีลผมก็รายงานไปแล้วไอ้เรื่องที่ผมบอกว่าอ่ะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ นั่นมาจากลูอิสสตีลแต่ว่าลงลึกตรงวาตารุเอนโดนิดนึงก็คือเขาบอกนะครับเนี่ยในคอลัมน์ของทาง ลูอิสสตีลของเดลี่เมลบอกว่าเอนโดเนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องรอดูในซัมเมอร์นี้ว่ามีโอกาสย้ายออกถ้าเกิดนักเตะอยากย้ายทีมแล้วมีข้อเสนอเข้ามา เพียงแต่ว่า ด้วยสถานะของเอนโดนะที่มีความเป็น ฮีโร่ ปิดทองหลังพระเป็นที่รักของอาร์เนอร์ชลอตอาร์เนอร์ชลอตรักใน attitude ในทัศนคติในความเป็น leadership ในความที่แบบลงไปต่อให้ลงไปยังไงก็แบบลงไปก็ทำผลงาน เต็มใบตามใบสั่งตลอดมีความเป็นมืออาชีพสูงเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าอาร์เนอร์ชลอตอ่ะ ไม่ปฏิเสธเลยที่จะเก็บเอนโดเอาไว้ถ้าเอนโดไม่ได้อยากย้ายอ่ะถ้าเอนโด อยากอยู่กับทีมต่อ อาร์เนอร์ชลอตพร้อมอ้าแขนต้อนรับเอนโด และมองว่าเนี่ย not rule out him rule out ก็คือการปฏิเสธเนาะ not rule out ก็คือการไม่ปฏิเสธที่จะเก็บเอนโดเอาไว้ as an important ในฐานะนะ as เนี่ย มันคือแบบในในฐานะ an important ก็คือผู้เล่นคนสำคัญนะครับ squad player ผู้เล่น squad player คนสำคัญก็คือขุมกำลังสำคัญคนหนึ่งคือไม่ได้บอกว่าเป็นตัวจริงนะแต่เป็นตัวที่ต้องคอยเปลี่ยนลงมาหรือสลับลงเล่นอะไรแบบเนี้ยมองเอนโดเป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งไปแล้วนะตอนนี้ถ้าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันต้องดูที่ใจนักเตะตอนจบซีซั่นด้วยนะครับอันนี้ก็คือ จุดที่นำมารายงานให้เพิ่มเติม ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเพิ่มเติมก่อนนะครับสำหรับติ่งไท้ฝูนะครับร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับ กว่า ห้าสิบ เมนูนะครับใน หก สาขากรุงเทพปริมณฑลลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับโปรถึงวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโปรนี้สอดไส้แป้งนะฮะเสี่ยวหลงเปาเปาะเปี๊ยะไส้ อ่าเปาะเปี๊ยะเซี่ยงไฮ้แล้วก็เสี่ยวหลงเสี่ยวหลงเปากุ้งกับเสี่ยวหลงเปาหมูมันจะมีสองอย่างนะหมูกับกุ้งนะไปกินได้เลยนะครับก็ได้ลดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือแอดไลน์นะครับไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่จัดไปนะครับแอดไลน์ติ่งไท้ฝูนะครับอ่ะมาดูกันที่เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อีซักกันหน่อยนะครับ เป็นรายงานเอาเป็นรายงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีความเห็นจากอดีตนักเตะอาร์เซนอลคนหนึ่งด้วย เอารายงานมาจาก The Times ครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่ามาร์ตินฮาร์ดี้นะครับเป็นสายข่าวนิวคาสเซิลของ The Times สื่อดังของประเทศอังกฤษเขาบอกว่านิวคาสเซิลกำลังเจอกับช่วงเวลากดดันในการที่จะต้องพยายามต่อสัญญาอเล็กซานเดอร์อีซัก เพราะตอนนี้นักเตะเนื้อหอมสุดๆลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลให้ความสนใจ ปัจจุบันอีซักในวัยย่าง ยี่สิบหก ปี ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะแต่ว่าเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าเนี่ยน่าจะ ยี่สิบหก แล้วนะครับก็ใกล้อายุ ยี่สิบหก แล้วเหลือสัญญา สาม ปีกับนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเนี่ย รู้ถึงความสำคัญของอีซักดีตอนนี้ว่าแบบขาดไม่ได้เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมที่ยิงต่อเนื่องปีนี้ยิงทุกรายการไป ยี่สิบเอ็ด ลูกแล้วนะครับ อ่า อาจจะต้องทำทุกวิถีทางเขาใช้คำนี้เพื่อรั้งอีซักให้ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อมีเรื่องของกฎ พี เอส อาร์ ครับ นิวคาสเซิลมีเรื่องของกฎ พี เอส อาร์ ที่พวกเขาต้องดูว่าเอ้ยมัน จะต้องมีการขยับอะไรยังไงบ้าง พี เอส อาร์ มันมันครอบนิวคาสเซิลอยู่เนาะนิวคาสเซิลยังเป็นทีมที่ไม่ได้มีรายได้เยอะแต่พอช่วงหลังเริ่มมีการรายจ่ายเยอะเนี่ยมันก็ต้องมีการขายผู้เล่นคนนั้นคนนี้ออกไปด้วยบ้าง อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่มาเล่ขายกอร์ดอนอะไรจำได้ไหมช่วงหนึ่งก่อนที่จะไปขายไอ้พวกแอนเดอร์สันกับขายโกอะไรได้แล้วก็อ่ะรอด พี เอส อาร์ ไปแต่เดี๋ยวซัมเมอร์เนี้ยอาจจะมีช่วงที่พวกเขาต้องมาเคลียร์บัญชี แล้วก็คำนวณรายได้ให้ดีเลยแล้วก็ต้องพยายาม จ่ายค่าเหนื่อย ที่เหมาะสมนะให้กับอีซักประมาณนั้นครับซึ่งปัจจุบันครับอีซักเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยในสัญญาปัจจุบันเนี่ยอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์อันนี้คือสิ่งที่ฮาร์ดี้เขียนนะครับว่าได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์แต่ว่าถ้าดูจากอีกเว็บไซต์หนึ่ง ก็ใกล้เคียงกันห่างกันอยู่ สองหมื่น เว็บไซต์นี้บอกว่าอีซักเนี่ยได้อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ เอาเป็นว่าคิดอย่างนี้แล้วกันว่ามันประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์นี่คือค่าเหนื่อยของอเล็กซานเดอร์อีซัก และถ้านิวคาสเซิลจะต้องต่อสัญญาและต้องให้ค่าเหนื่อย มันต้องคงจะต้องมากกว่าบูโน่กิมาไลบูโน่กิมาไลอยู่ที่แสนหก นะผมคิดว่ามันจะต้องไปแตะแสนปลายๆถึงสองแสนที่ ที่ทาง นิวคาสเซิลจะพยายามทุ่มให้ได้น่าจะได้แค่ประมาณนั้นแหละ นะครับแต่ทีนี้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลขนาดนั้นไอ้คำว่า ลิเวอร์พูลเพิ่มความสนใจมันมันมาตรงไหนมันอยู่ในบทความตัวนี้แหละครับฮาร์ดี้ขยายความต่อนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคืออาร์เซนอลเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลน่ะสนใจนักเตะมานานแล้วผมให้ดูข้อข้อความเลยอ่ะนี่เขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย had been mentioned as a suitor ก็คือแบบ long long been mentioned has been had long been mentioned นะก็คือถูกพูดถึงมานานแล้วนะครับว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่สนใจอเล็กซานเดอร์อิซักมานานแล้วแต่ลิเวอร์พูลเช่นกัน ลิเวอร์พูล too are said to have a growing interest ลิเวอร์พูลก็ถูกพูดในแง่นั้นเช่นกันและตอนนี้กำลัง a growing interest คือกำลังสนใจมากขึ้น growing คือการเติบโตขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ interest ก็คือความสนใจกำลัง เหมือนลิเวอร์พูลกำลังสนใจตัวของอีซักมากขึ้นนี่คือมาจากปากของ นักข่าวสายบอลนิวคาสเซิลเองเลยนะครับ เนี่ยทำให้เขาก็รู้ว่ามัน นิวคาสเซิลหนักเหมือนกันในซัมเมอร์นี้ถ้าเกิด สองทีมนี้มาจริงมาจังเนี่ยแล้วแล้วยังต่อสัญญาอีซักไม่ได้เนี่ย อาจจะ มีโอกาสเสียเหมือนกันนะในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าอ่ะก็มีข่าวแหละว่าถ้าเสียจริงๆก็ตั้งราคาไว้แพงซึ่งแพงแหละแต่นิวคาสเซิลก็เหมือนทำใจไว้บ้างเหมือนกันนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อมันมีข่าวจากอีกเจ้าหนึ่งความน่าเชื่อถืออาจจะไม่สูงย้ำนะฮะก็มาจากทางด้านของ Caught Offside นะฮะ ความน่าเชื่อถือก็ต้องกรองแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยทาง นิวคาสเซิลเริ่มมีการมองนะฮะ มองตัวตายตัวแทนของอีซักไว้คร่าวๆแล้วนั่นก็คือนี่เลยฮะ อี อูโกอีอีกิติเก้คนที่ผมอ่านชื่อยากเมื่อหลเมื่อหลายวันก่อนที่เคยอ่านให้ฟังคือลิเวอร์พูลเราก็สนใจด้วยแต่เขาบอกว่านิวคาสเซิลก็สนใจด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดกรณีที่ต้องเสียอีซักเขาก็จะมาซื้อคนนี้แทนอีซัก สื่อคอร์อไซด์รายงานแบบนี้อ่า ทีนี้มาดูเอียนไรท์กันบ้างตำนานอาร์เซนอลพูดในรายการ Overlap นะครับของทาง Sky Sport เขาบอกว่าเขาอยากให้อาร์เซนอลของเขาเนี่ยไปล่าอีซักมาให้ได้ อย่าให้พลาดเชียวแต่เขาก็แอบกังวลว่าตอนนี้เหมือนลิเวอร์พูลจะสนใจด้วยเนี่ย ถ้าลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมล่าด้วยเนี่ยอาร์เซนอลของเขาจะเสียเปรียบเอียนไรท์นะครับตำนานกองหน้าอาร์เซนอลบอกว่า สำหรับอีซักกับสิ่งที่เขาทำในสนามเนี่ย ส่วนตัวนะถ้าเป็นผมผมพร้อมจ่ายเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ผมก็จ่ายไม่มีขัด ถ้าอาร์เซนอลมีโอกาสได้เขามา เราต้องไล่ล่านี่ก็คือเขาพูดในฐานะแฟนบอลอาร์เซนอลเราต้องไล่ล่าต้องเอาเลยถ้ามีโอกาสต้องเอาถ้าอาร์เซนอลไม่ล่าผมคงรู้สึกผิดหวังและเสียใจเหมือนกันที่อาร์เซนอลไม่ไปล่าอีซัก ผมไม่อยากให้เกิดสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมล่ากับอาร์เซนอลเลยเพราะอีซักอาจจะเลือกไปลิเวอร์พูล ผมคิดว่าอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะชักจูงนักเตะได้นะ อ่าในมุมของตัวอาร์เตต้าไปคุยกับนักเตะเนี่ยน่าจะชักจูงนักเตะได้แต่ถ้าลิเวอร์พูลเข้ามาด้วย ดูจากฟอร์มปัจจุบันของลิเวอร์พูลดูจากสิ่งที่อาร์เนอร์ชลอตทำสิ สุดยอดมากและอาร์เนอร์ชลอตเนี่ยยังไม่ได้ผู้เล่นตัวเองเลยสักคนด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยอาร์เซนอลจำเป็นต้องทำงานหลังบ้านหนักๆละในการล่าตัวอีซัก นี่คือสิ่งที่ เอียนไรท์แสดงความเห็นเอาไว้นะครับอืมโอเค อ่ะเป็นเรื่องหนังสำหรับผมนะมันยังเป็นหนังชีวิตที่ ตอนนี้ก็คาดเดากันไปข่าวก็ลือกันไป ชัดกว่านี้ก็ใกล้ๆปิดซีซั่นหรือไม่ก็ซัมเมอร์ชัดแน่เดี๋ยวรอติดตามกันมันก็จะค่อยๆมีข้อมูลมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ซีซั่นมันยังไม่จบ ผมว่ามันยังเดินอะไรกันยากอยู่แล้วมันมันไม่ใช่นักเตะค่าตัว สองสามบาท สามสี่ล้านปอนด์ไม่ใช่แบบนั้นค่าตัวมันมหาศาล การที่ใครก็ตามที่จะเดินดีลเราต้องรอติดตามกันต่อครับ นะโอเคทีนี้ มาดูกันที่เรื่องราวของโยชัวคิมมิดคือมันมีข่าวช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมีการยื่นข้อเสนอแล้วจากบาเยิร์นหมายถึงว่ายื่น สัญญาฉบับใหม่ให้และเพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วยแล้วก็แบบว่าคุยกันคืบหน้ามากๆแต่อีกแล้วครับท่านคริสเตฟอร์แม่งขา ขาขัดแข้งเลยนะบอกว่า ตอนนี้บาเยิร์นถอน ข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่โจชัวคิมมิดออกมาแล้ว สั้นๆแค่นี้เลย นะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมั่วอีกไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ผมก็ยังช่วงหลังนี่ผมว่าคริสเตฟอร์เสียเครดิตพอสมควรก็มารอดูว่าอันนี้จะกู้เครดิตได้ไหมนะครับอืม เพราะว่าเนี่ยเสียเครดิตไปเยอะไอ้พวกเรื่องแบบรายงานแล้วมันไม่แล้วผิดเพี้ยนน่ะนะช่วงหลังนะ อันนี้ก็รอดูคือที่ผมต้องพูดถึงคิมมิดเพราะว่าคิมมิดเคยมีข่าวกับเราด้วยไงว่าเราสนใจที่อาจจะเซ็นฟรีนะนักเตะคนนี้นะเอออ่ะส่วนอันนี้เพิ่งเป็นข่าวกับเราครั้งแรกนะเป็นตัวละครใหม่นักข่าวสายบอล เอ่อเซเนกัลนะครับอย่างคาดิม ดีอาร์เคเต้ไม่รู้ชื่อประมาณนี้ไหมนะแต่เป็นนะครับสายเซเนกัลอย่างที่บอกครับ ก็ รายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจคนนี้ครับ อาร์ซาเน่ดีเอา ดีเอาไหม น่าจะอ่านว่าดีเอานะ อาซาเน่อาซาเน่ดีเอาเป็นปีกวัยสิบเก้าปีเล่นได้สองฝั่งปีกซ้ายปีกขวานะครับ น่าจะเซเนกัลนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวเรา search อีกทีซิแต่ว่าเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจตอนนี้คือเพิ่งย้ายนะฮะจากเรอัลเบติสนะครับมาอยู่กับทางด้านโคโมในเกาโชเซเรียอา เมื่อตอนเดือนมกรา เพิ่งย้ายมกรานะและเล่นไปเจ็ดเกมฟอร์มดีครับยิงห้าลูกไปแล้วครับ อ่าก็คือฟอร์มดีกับโคโมแล้วเขาบอกว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งทีมที่สนใจ เอ่อผมขอเช็ค ประวัติหน่อยซิเซเนกัลเอาโอเคแต่เหมือนกับเขาน่าจะโตมาที่สเปนเป็นเชื้อครับก็คือจริงๆเล่นให้กับเซเนกัลก็ได้แต่ว่ารุ่นเล็กๆอ่ะเล่นกับสเปนมา ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าเป็นปีกที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนนะเดี๋ยวรอดูก็ยังเป็นแค่เพียงแค่ข่าวลือในมุมของผมนะ ผมว่าด้วยอายุมันน้อยไปด้วยแล้วก็ตัวเลขมันยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย อย่างที่ผมเคยรายงานว่าลิเวอร์พูลมันจะซื้อใครอะต่อให้ซื้อคนที่อายุไม่เยอะแต่มันต้องได้รับการพิสูจน์ตัวเองก่อนเล่นผ่านจำนวนนัดที่เล่นมาเยอะกว่านี้อันนี้มันยังเล่นน้อยไป นะอ่าเก็บตกกันหน่อยครับสีสันนะครับนี่คือรายชื่อผู้เล่นที่ ยิงในแต่ละเดือนนะครับยิงหรือจ่ายยิงกับจ่ายรวมกันสิบลูกบวกอะรวมกันแล้วนะ ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ปรากฏว่ามีซาร่าเนี่ยที่ติดถึงสามครั้งด้วยกัน คือมีเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แหละที่ยิงหกจ่ายสี่ นะครับแล้วก็มี อีซักเดือนธันวาที่ผ่านมาครับยิงแปดจ่ายสองโมซาร่าเดือนธันวาเช่นกันยิงเจ็ดจ่ายเจ็ด นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปปีสองพันยี่สิบสองฮาลันเคยยิงเก้าจ่ายหนึ่งเห็นไหม เนี่ยก็จะมีเดือนประมาณนี้ก็คือพยายามให้เห็นว่าโมซาร่าเนี่ยมีถึงสามครั้งแล้วที่มีส่วนร่วมกับประตูในหนึ่งเดือนในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนี่ยคือเกินสิบลูกอะครับหลุยส์โซเลสเคยทำได้เยอะสุดถ้านับถึงคนที่ทำได้เยอะสุดนะแบบว่าจำนวนหนึ่งครั้งในหนึ่งเดือนเนี่ยคือปีสองพันสิบสามเดือนธันวาโซเลสมันยิงสิบจ่ายสี่อ่ะสิบสี่ดอกอ่ะ <laughs> อ่ะก็ดูตามภาพเอาส่วนถ้ายุคเก่าเนี่ยมีอองลีคนนึงแล้วก็เก่ากว่ามีแมตต์เรอทิซิเยฮะ สุดยอดฮะ ส่วน ไอ้ลูกเตะมุมจำได้ไหมนัดแมนซิตี้อ่ะนิดนึงที่เปิดเข้าไปแล้วโซโบกึบกลับเข้ามาแล้วก็ซาร่าแบบ tap in เนี่ยลูกสูตรจำได้ไหม เออจริงๆมีคนเขาไปขุดมาแล้วว่า ลิเวอร์พูลไม่ได้ทำทีมแรก บอร์นมัธเคยทำมาก่อน เป๊ะเลยเห็นปะ มีตัวโฉบเสาแรกแล้วตบมาแบบนี้เลยแล้วเบอร์สิบวิ่งมายิงตุ้มเข้าเห็นไหม เคยยิงใส่อาร์เซนอลบอร์นมัธยิงใส่อาร์เซนอลลูกสูตรนี้เออดังนั้นเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธทำก่อนแต่ว่าเรื่องพวกนี้เขาไม่ได้เขาไม่เรียกว่ามีลิขสิทธิ์ครับ เขาก็ทำตามได้มันอยู่ที่ว่าคุณต้องทำแล้วเป๊ะนะเออ แหมลิเวอร์พูลนี่ลอกการบ้านบอร์นมัธนะฮะอืม อ่ะส่วนแม็กมานามานก็พูดถึง ชื่นชมไปที่รูเบนปีเตอร์นั่นแหละนะครับว่าเนี่ยอาร์เนอร์ชลอตอ่ะไปดึงนักวิทยาศาสตร์การกีฬาดึงคนที่เป็นนักศักยภาพร่างกายนักเตะมาคนนึงอ่ะ ดังนั้นไอ้เรื่องที่ลิเวอร์พูลบาดเจ็บน้อยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องโชคอย่างเดียวนะแต่มันเป็นเพราะว่าหลังบ้านลิเวอร์พูลจริงจังกับเรื่องนี้ด้วยนะสตีฟแม็กมานามานก็บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งและก็ส่วนสำคัญเลยสำหรับปัจจัยที่ลิเวอร์พูลเจ็บน้อยในซีซั่นนี้ส่วนอันนี้เป็นสีสันที่แฟนบอลในโลกออนไลน์เริ่มคิดแล้วครับว่าโอ้โหตอนนั้นเราเคยกร่นด่ายอร์กชมัคเก้อะไรก็ว่ากันไปนะแต่กลายเป็นว่าไอ้สี่ตัวที่ยอร์กชมัคเก้ซื้อมาเนี่ย โดนทุกตัว ใช้คำนี้ว่าโดนทุกตัว นะฮะ ทั้งตัวจะแพงหรือไม่แพงก็ตามแต่โดนทุกตัวทั้งสี่ตัวเลยแล้วก็เป็นการรีบิวกองกลางได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนั้นถ้าเลือกเอาจูดเราอาจจะไม่ได้ครบสี่คนนี้ เพราะจูดมันจูดคนเดียวมันราคาเท่ากับเกือบเกือบสี่คนนี้รวมกันอะ ถามว่าจูดเก่งไหมนะเพื่อนๆโคตรเก่งแต่คุณจะได้คนเก่งโคตรๆคนเดียวกับอันเนี้ย เก่งทุกคน ดีทุกคนแต่อาจจะไม่ได้แบบว่า คลาสอาจจะยังไม่ถึงขั้นจูดทุกคนนะแต่ก็ใกล้เคียงกับจูดแต่เราได้มาถึง สามสี่ คนเออผมว่ามันก็ ก็ก็ก็โอเคนะก็โอเคใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆมีความเห็นไงก็ลองแสดงความเห็นมากดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ หรือ donate Super Chat Super Sticker ก็ได้นะครับ วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ